นี่คือใบตำแยจ้ะที่เพิ่นเอามาเฮ็ดซุปหรือว่าเอามาเฮ็ดน้ำชากินเนาะ ที่คนไทยเราเอิ้นต้นบักตำแยเลยจ้ะ ภาษาสวีเดนเพิ่นเอิ้นอิหยังบุ <laughs> นี่จ้าแม่น้องเอมิลี่สิพาไปเฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์ ปุ๋ยธรรมชาติ เพิ่นบ่แม่นเฮ็ดตั้งแต่ให้เป็นไอ้เป็นยาสมุนไพรแก้วินแก้เวียนซื่อๆแต่ว่าเพิ่นสามารถเอามาเฮ็ดปุ๋ย ที่เราบ่ต้องซื้อเฮ็ดเป็นน้ำแช่ไว้ เป็นน้ำปุ๋ยอย่างดีเลยจ้ะเป็นน้ำหมักปุ๋ยอย่างดี สามารถเอามาเฮ็ดน้ำหมักเราได้นี่จ้าแม่น้องเอมิลี่สิพาไปเฮ็ดไปเบิ่งวิธีแม่น้องเอมิลี่หมักแบบใดเด้อจ้ะมามาเบิ่งนำกัน นี่จ้านี่ได้มาแล้วผักตำแยแม่น้องเอมิลี่มาเก็บมาบ่หลาย เก็บมาเพราะแซ่เพราะว่าแซ่ใส่อั่นแม่น้องเอมิลี่บ่มีถังก็สิใส่ใส่อั่นถังฝักบัวนี่พอได้หดแม่น้องเอมิลี่บ่เฮ็ดหลายเอามาตัด <laughs> เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำกันคันถังใหญ่บ่ต้องตัดก็ได้จ้ะอันนี้ถังน้องแม่น้องเอมิลี่น้อยก็สิเอาแช่ไว้แช่ไว้จนกว่าเพิ่นสิมีกลิ่นเหม็นพู้นล่ะจ้ะกลิ่นยังบ่เหม็นใส่ยังทันได้ได้เหม็นอีหลีเหม็นคือยังเฮาอั่นคือน้ำแช่ปอนี่ล่ะหลายกว่าน้ำแช่ปอกลิ่นเพิ่นเหม็นแล้วเพิ่นก็ใส่ได้เราก็ออกมาหดเลย เอาผสมน้ำหดก็ได้จ้ะหรือสิหดตั้งแต่น้ำอันนี้ก็ได้แต่มันสิอันหลายเกินไปเอาผสมน้ำแม่น้องเอมิลี่เอาผสมน้ำลองเฮ็ดปีที่แล้วผักก็งามจ้ะเพิ่งลองเฮ็ดเบิ่งได้ยินเพิ่นว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วว่าเลยเฮ็ด <laughs> แช่ไว้แล้วเพราะว่ากลิ่นมันแห้งเนาะเอาไว้อยู่ในอันในอันตรงอันนี้มันก็สิร้อนแหน่จักหน่อย อันนี้บ่ได้เจาะจงว่าเป็นสแตนเลสนะจ๊ะเพราะว่าแม่น้องเอมิลี่บ่มีบ่มีอันถุงยางก็เลยสิปิดไว้ปิดปากอันนี้เพิ่นไว้เอาตามเจ้าของมีจ้ะ <laughs> ถุงยางก็บ่มีถุงยางอึดหลายตั้งแต่ถุงยางขึ้นราคานี่บ่ค่อยมีถุงยางอยู่เรือน ที่จะห่อปิด ปิดปากเพิ่นไว้จักหน่อยบ่ให้กลิ่นออกมา หมักมันไว้จ้ะ หมักปิดปากมันสิได้สิได้ละลายสิได้อันนั้นไวๆสิได้หดไวๆนี่จ้ะ มาจ้ามารินเบียร์ให้สนิกเกนให้หอยทาก โอ้ตายตายตายบ่ได้กินเบียร์แต่โดน รักษาสุขภาพบ่กินเบียร์จ้ะ โอ้ยแต่กี้มันอาบเอา แม่นบ่ <laughs> นี่จ้า กับดักหอยทากเฮาเฮาก็ฝังฝังแก้วลงในนี่เลยจ้ะ ฝังแก้วลงในนี่เขาเดี๋ยวเขาได้กินเดี๋ยวเขาก็มาหาเอง เดี๋ยวเขาได้กินเบียร์เขาหอมกินเบียร์แล้วเขาเขามาหาเอง คือบ้านเฮาล่ะจ้ะ ได้ยินเสียงหมอลำ เสียงดนตรีฮ้องลำกะมาแล้วหน้าฮ้านคือกันจ้ะ หอยทากก็คือกัน <laughs> ฝั่งทางนี้คือสวนเพื่อนบ้านจ้ะของเพื่อนงามงามบ่มีหญ้าจักต้น <laughs> อ่อนซ้อนฝรั่งเพิ่นปลูก เบิ่งของเพิ่นงามคักหญ้าก็บ่มี อันนี้ก็ปลอดสารพิษคือกันจ้ะเพิ่นนั่งถอนนั่งหลกเบิดมื้อ อันนี้ก็สวนเพื่อนบ้านจ้ะ สวัสดีจ้า มามามากินซุปหน่อไม้ส้มกับแม่น้องเอมิลี่มื้อนี้จ้ะ อันนี้ ผักแป้น เก็บมาตั้งแต่สวนจ้ะ ผักแป้นแล้วก็ มีผักชีหอม นี่จ้ะ ทำการซุป มาเด้อจ้า มากินซุปหน่อไม้ส้มกับแม่น้องเอมิลี่จ้ะ มาจ้า มากินนำกันซุปหน่อไม้ส้มเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่ก็สิกินกับอิหยังวะติ ส้มผักเสี้ยนกับลวกผักสะเดาจ้า มาเด้อมากินนำกัน อันนี้ก็ปิ้งหมู มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้า มื้อนี้ พ้อน้องแม่เอมิลี่อีกแล้วจ้า มื้อนี้แม่ลี่บ่อยู่พ่อก็บ่อยู่ มาแต่เลิกงานอยู่คนเดียว มื้อนี้ก็เลยแวะไปเก็บ ผักสะเดาจ้า ผักสะเดามากิน กินกับหยังวะติซุปหน่อไม้ส้ม อันนี้ทอดหมู หืม ข้าวติดมือ <laughs> มาจ้ามากินนำกันแซ่บๆหิวข้าว อันนี้ส้มผักเสี้ยนคั้นไว้ กระเทียมป่าก็ไปเก็บอยู่จ้าบ่ได้เก็บไว้เอาไปขายเบิด อืมข้าวติดมือกินผู้เดียวดอก อืมเข้ากันมันจะน่ายพี่น้อง จ้าซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้มนี่แฟนก็กินนะจ้ะ ของโปรดเพิ่น เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้กินแทนเพิ่น <laughs> มื้อจั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม หรือว่าเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เป็นกำลังใจให้แม่น้องเอมิลี่ ก็ฝากขอบคุณหลายๆ แม่น้องเอมิลี่ก็กลับหาสู่คนอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้นอยากช้าแหน่จักหน่อย ไปไวไรมันหลุดเนาะ ถึงแม่น้องเอมิลี่ทำงานนำก็สิช้าๆแหน่จักหน่อย <laughs>